พวกเองสองคนเป็นทาสเรือนนี้ต้องรู้จักทำงานขยันขันแข็งไม่ใช่เกลียดค้านเหมือนอีนางนิ่มเข้าใจไหม ทีนี้พวกเองก็เห็นเหมือนอีนิ่มแล้วใช่ไหม ถ้าพวกเองสองคนยังเกลียดค้านอีนิ่มอยู่พวกเองจะโดนอะไร เข้าใจไหม ไม่ตอบเหรอ
คุณพ่อสัตว์ ไม่เห็นมีใครทำความสะอาดห้องให้ลูกเลยขอรับ ห้องของลูกนั้นน่ะทั้งเหม็นเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปไกลมีฝุ่นคุกรุ่นอยู่ในห้อง แล้วนี่อีนางนี่ไปไหนเลยขอรับและช่างเกียจค้านยิ่งนักไม่เห็นจะทำความสะอาดห้องให้ลูกเลยขอรับคุณพ่อต้องจัดการลูกนะขอรับ
เดี๋ยวนี้อีนางนิ่มชักเกลียดค้านมากขึ้นมากขึ้นทุกที จนทำให้ห้องของลูกข้านั้นสกปรกส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วข้าก็ว่าอยู่ทำไมเรือนนี้จะมีกลิ่นแปลกๆออกมา สงสัยต้องเรียกมันมาลงโทษแล้ว เยียน มาข้าเดี๋ยวนี้ ตามอีนิ่มมาให้ข้าที ข้าจะลงโทษมัน
ได้เจ้าค่ะคุณหลวง นางนิ่มนางนิ่มเกิดเรื่องแล้ว
นางเย็ดวิ่งหนีกระไรมาหน้าตื่นเชียว
ข้าไม่ได้วิ่งหนีกระไรมาหรอกแต่เองน่ะมีเรื่องแล้วเองลืมทำความสะอาดห้องคุณหนูหรือคุณหนูจะทำโทษเองประเดี๋ยวนี้เองต้องรีบไปเลย
จริงสิ ข้าลืมมันจะสนิทเดี๋ยวข้าจะไปหาคุณหลวงก่อน
เช็ดให้มันดีๆหน่อยให้มันสะอาดสะอาดสักบ้างเช็ดให้มันแรงๆเนี่ยมันยังไม่เอี่ยมเลย เป็นทาสบ้านเนี่ยต้องขยันขันแข็ง ต้องอดทนเข้าใจไหมข้าก็ไม่พักสหรอก เฮ้ยเอ็งอะ เช็ดให้มันเบาๆหน่อยรู้ไหมของเนี่ยแพงกว่าชีวิตเองอีกเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบทำประเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ
เออ ทำงานต่อไปนะ เดี๋ยวได้พักแล้ว
ส่วนเอ็งน่ะไปทำทางนู้น อย่างทางนี้ข้าจัดการเอง
จ้ะจ้ะเดี๋ยวฉันจะรีบทำประเดี๋ยวนี้เลย
อีนางนิ่ม ทำไมเดี๋ยวนี้เองช่างเกียจคร้านยิ่งนักไม่ยอมทำความสะอาดห้องของลูกข้า ทำให้มันมีกลิ่นเหม็นกระปรก ส่งกลิ่นไปทั่วเรือน บังอาจมาจองของเป็นเพชรไพ่ไพรีบังอาจมานุ่งนอนข้า เฮ้ย
ฉันทำงานหลังเรือนดิฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ทำงานดิฉันแค่ลืมจริงๆขอโทษนะเจ้า
ข้าไม่เชื่อเองดอก เจ้ามันกินบนเรือนขี้รถบรังค่า ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณข้าที่ไถ่ตัวเองมาจากตลาดค้าทาส นางล้อไปเอาไว้ข้า
เจ้าค่ะคุณหลวง
ขอร้องเลยค่ะคุณหลวงดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆดิฉันผิดพลาดไปแล้วได้โปรดเมตตาดิฉันได้เลย ฉันไม่ได้ตั้งใจ คุณหลวง
ไม่มีข้อแก้ตัวให้ข้าที่ขี้เกียจ พวกเองทั้งหมดพางานนี่ไปที่ร้านข้าจะเชือดมันให้ตายคายเลย
คุณหลวงได้โปรด
อ้าวท่านพ่อ พ่อจะไปไหนแต่เช้าดูขอรับ
ให้พ่ออยู่หัวศีรษะให้พ่อนำเข้าพบที่พระราชวัง
อีกแล้วเดี๋ยวขอรับท่านพ่อ เช่นนั้นท่านพ่อช่วยรีบกลับบ้านมาไวๆ กินข้าวเย็นกับลูกนะขอรับ
ได้สิลูก
ท่านพ่อจะให้พ่อสารขับรถไปส่งหรือเปล่าขอรับ
ไม่ พ่อจะเดินทางมา ใช่สั่งไว้
รถไฟอย่างนั้นเหรอขอรับ น่าสนุกจังเลยนะขอรับ เช่นนั้นท่านพ่อช่วยกลับมาเล่าให้ลูกฟังด้วยนะขอรับ
ได้สิลูก แต่ถ้าพ่อไปแล้ว ฝากเจ้าดูแลเรือนด้วยนะ
ได้ขอรับท่านพ่อ ให้ผมไปส่งนะขอรับ
ได้ สารไป
ท่านทั้งหลายสยามของเราต้องได้รับการพัฒนา หากยังมีโลกทาสอยู่ โลกภายนอกจะมองเราล้าหลัง เราควรยกเลิกทาสอย่างสงบ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้าคิดว่าการยกเลิกทาสณบัดนี้ทันทีเลยนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อบ้านเมืองนักทำให้บ้านเมืองจักวุ่นวายทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าค่ะ
เรามิได้ยกเลิกในทันทีเลย เราเพียงแต่ให้เด็กที่เกิดใหม่ ไม่เป็นทาสอีก และค่อยๆยกเลิกทั้งแผ่นดิน
เอ็งไปตามทาสเดือนนี้มาให้หมดข้ามีเรื่องสำคัญจะบอก พวกเจ้ามาคบกันดีแล้ว วันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชบัญญัติกฎหมายเลิกทาสเสร็จแล้ว ตั้งแต่วันนี้ไป เด็กที่เกิดมานับตั้งแต่วันนี้จะไม่เป็นทาสอีก และทาสจะสามารถไถ่ถอนตัวเองออกไปได้